ไหมางวดที่ผ่านมาไหมาโต เดียวเล่าไหมาตัวเดียวเจ็ดเก้าพ่อพ่อพี่น้องจำได้บ่พ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวแม่พี่น้องพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวงวดที่ผ่านมาเล่าให้เจ็ดเก้าตัวเดียวมันพันออกหกเก้าเก้าหกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แอดไปติดตามคือเก่าค่ะพี่น้องคะไปติดตามคือเก่าสำหรับแนวทางของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้เราเน้นล่างอย่างเดียวเลยตัวเดียวเน้นล่างพี่น้องคะมีแนวทางสามตัวสามตัวคู่หนึ่งแล้วก็สองตัวล่างคู่หนึ่งแต่ว่าเราเน้น เม็ดเดียวพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องได้สำหรับแนวทางของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวงวดที่ผ่านมาเราให้เจ็ดเก้าออกเก้าหกหกเก้าพ่อพี่น้องคะซุยไปแต้มหนึ่งพี่น้องก็ติดตามคือเก่าได้สำหรับแนวทางของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้องคะผู้ใดเขาไม่เห็นคลิปนี้แล้วบ่ท่านได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้พี่น้องกดติดตามเอาไว้กดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องคะผู้ใดเห็นคลิปนี้แชร์คลิปนี้มื้อนี้ขอให้มีโชคไปนำกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวให้มาแล้วพี่น้อง